เดี๋ยวในแบบขึ้นโซ่นะคะด้วยหนึ่งร้อยสิบห้าโซ่ค่ะนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราถักโซ่ได้หนึ่งร้อยสิบห้าโซ่ตามความกว้างของ เอ่อชายเสื้อที่เราต้องการหรือว่ารอบอกเสร็จแล้วพอได้หนึ่งร้อยสิบห้าในแบบหนึ่งร้อยสิบห้านะคะก็ขึ้นโซ่อีกครั้งหนึ่งหนึ่งร้อยสิบหกค่ะ ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบหกบวกไปหนึ่งแล้วก็พลิกมาด้านหลังมาเกี่ยวที่โซ่ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะคะเกี่ยวเส้นหลังนะคะตรงนี้ แล้วก็ แบบนี้เลยจะได้มาสองเส้น วักมาแบบนี้ใบมาหนึ่งหลักค่ะเกี่ยวข้างหลังนะคะจะมีสองเส้นหนึ่งสองเราเกี่ยวเส้นหลังนะคะ ขอบเขาจะได้สวยนะคะ เกี่ยวหนึ่ง นะคะเกี่ยว เกี่ยวสองเกี่ยวหลังจะยากหน่อยนะคะว่าแต่ว่าขอบเขาสวยนะจะเป็นแบบนี้ ก็ ถักไปก็ให้ได้ร้อยห้าอ่าร้อยสิบห้าหลัก ตามที่เราถักเลยจำนวนโซ่นะคะหนึ่ง ก็ถักนะคะก็คือเกี่ยว เกี่ยวเส้นหลังได้ทั้งหมด ครบหลักหนึ่งร้อยสิบห้าหลักแล้วนะคะต่อไปเรามาดูแถวที่หนึ่งกันค่ะแพทเทิร์นก็จะมีแค่ แถวเดียวนะคะก็คือเดี๋ยวการถักแถวที่หนึ่งแถวที่สองให้ดูนะคะแถวที่หนึ่งพลิกกลับไม่ต้องโซ่ค่ะก็คือตรงริมแบบนี้เลยพลิกกลับมาแล้วก็เกี่ยวที่ช่องโซ่แรกค่ะจะมีสองเส้นแบบนี้ สาวไหมขึ้นมาเลยนะคะก็คือเกี่ยวผ่านสองเส้นเลยหนึ่ง สอง สามค่ะ สามหลักก็คือเท่ากับพอหนึ่งคอเนาะแล้วก็ลงตรงนี้อีกสี่ครั้งนะคะอันนี้คือแถวที่หนึ่งนะก็คือ หนึ่ง สองอ่าได้สามแล้วเนาะ สี่ ห้า แถวตรงนี้เราคือเอ่อเรียกว่าลายทึบนะคะ ก็คือพอหนึ่งคอห้าหลัก เรามาทำลายโปร่งก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ข้ามสองหลัก หนึ่ง สอง ลงหลักที่สาม เกี่ยว สาวไหมขึ้นมาแบบนี้หนึ่งครั้ง สองครั้งนะคะ ดึงตึงๆนะคะ แล้วก็สามครั้ง อันนี้คือลายเม็ดข้าวโพดค่ะ พันหัวเข็มสาวไหมขึ้นมา มีสองห่วงในแขนแบบนี้ ลอดผ่าน ล็อกค่ะ ได้เม็ดข้าวโพดมาหนึ่ง หนึ่ง ชิ้นก็หนึ่ง สอง โซ่สอง แล้วก็ลงที่ช่องเดิม หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ลอดผ่าน แบบนี้ แล้วก็ล็อกค่ะ ก็จะจบตรงนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ข้ามสองหลัก หนึ่ง สอง ลงหลักที่สาม ก็จะกลับมาทำซ้ำตรงนี้ก็คือลายทึบ ห้าหลักก็คือทึบบวกกับโปร่งจะได้หนึ่งลายนะคะ ก็คือ ของในส่วนของลายนี้นะคะ ก็คือ พอหนึ่งคอห้าหลักก็คือลายทึบ แล้วก็เม็ดข้าวโพดค่ะ นะคะ เดี๋ยวการเรียกเม็ดข้าวโพดเป็นลายโปร่งนะคะ ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยค่ะ แพทเทิร์นเขาก็จะมี ทึบบวกโปร่งจะได้หนึ่งลายนะคะ ตรงมือกันเนี่ยเนี่ยเขาเรียกหนึ่งลายนะคะ เราก็จะทำสลับทึบแล้วต่อไปก็โปร่งโซ่หนึ่งข้ามสอง หนึ่ง สอง ลงหลักตรงนี้ ก็ลายเม็ดข้าวโพดหนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ แล้วก็ลอดผ่าน ค่ะ แล้วก็แถวที่หนึ่งจบแล้วค่ะ ก็คือจบ ก็คือจบด้วยลายทึบ ก็คือตอนที่เราเริ่มต้นที่การให้ลงเอ่อ เป็นสิบเอ็ดลายครึ่ง ก็คือลายเขาจะได้ตรงกันนะคะ ก็คือริมด้านนี้เริ่มต้นลายทึบ จบ ด้วยลายทึบ แต่ถ้าเราไม่ใส่เอ่อครึ่ง สมมุติเราใส่สิบเอ็ดลาย เพราะถ้าเราไม่ใส่ สิบเอ็ดจุดห้า ลายที่จบเขาจะอยู่ตรงเนี้ย เขาจะอยู่เป็นช่วงจังหวะลาย ลาย เอ่อ ลายโปร่งนะคะ เราขึ้นขอบตรงนี้แต่จบด้วยลายโปร่ง ลายเขาจะ ไม่ลงตัวนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้แนะนำให้ลงท้ายด้วย ศูนย์จุดห้า หรือว่าครึ่ง สมมติ สิบ ลายก็ สิบจุดห้า สิบเอ็ด ก็ สิบเอ็ดจุดห้า ก็จะลงแบบนี้นะคะ ใน ใน ในแบบนี้ทั้งหมด สิบเอ็ด ลาย สิบเอ็ดจุดห้า ลายที่อยู่ตรงกลางจะอยู่ อยู่ในช่วงจังหวะของลายโปร่ง ลายเม็ดข้าวโพดนะคะ ตัวมาร์กตรงกลาง นะคะ แบบนี้ แถวที่สองก็จะแพทเทิร์นเหมือนกับแถวที่หนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าการจะ เราจะไม่ได้นับหลักเหมือนกับแถวที่หนึ่ง เดี๋ยวการทำให้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือ พลิกกลับไม่ต้องโซ่ค่ะ ลงที่ช่องโซ่แรกค่ะ ค่ะ แบบนี้ ก็คือหนึ่ง สอง สาม ค่ะ แล้วก็ลงหลัก ลงตามหลักได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะสี่และห้านะคะ แล้วก็ห้าเดี๋ยวนะ ห้า พอมาถึงตรงลายโปร่ง เราก็ โซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็มาลงจุดตรงกลางเลยค่ะตรงช่องโซ่กลางตรงนี้เลย ก็หนึ่งครั้งเม็ดข้าวโพดเนาะ สอง แล้วก็สามแล้วก็ลอดผ่านเลย ล็อกแล้วก็โซ่สองหนึ่งสองลง ก็ลงที่นี้หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ค่ะแล้วก็ ลอดผ่าน ค่ะก็จะได้มาแบบนี้ค่ะแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะก็ถักซ้ำแบบนี้เลยค่ะแล้วก็มาลงหลัก โปร่งทึบโปร่งทึบก็ถักจนครบแถว เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แถวที่สองก็เสร็จเรียบร้อยค่ะก็จะเป็นแบบนี้ก็คือแพทเทิร์นก็จะเหมือนกับเหมือนเดิมเลยแถวที่หนึ่งค่ะอันนี้คือแพทเทิร์น นะคะพอแถวต่อไปเราก็ทำซ้ำเหมือนแถวที่สองได้เลยนะคะก็ถัก เหมือนกันเลยตามผังนี่เลยจนได้ จนถึงเส้น เส้นอกนะคะ ชิ้นหลังนะคะก็ถักเสร็จความยาวเสื้อตั้งแต่ชายเสื้อจนถึงเส้นอกค่ะ ในแบบได้แล้วนะคะทั้งหมดยี่สิบแปดแถว ก็เดี๋ยววัดดูนะก็คือยี่สิบแปดแถวอันนี้ความยาวเสื้อได้ตามต้องการนะก็คือตั้งแต่ชายเสื้อจนถึงเส้นนี้เส้นอกค่ะก็จะประมาณในแบบ ยี่สิบ หก นะคะรอบนี้ยาวหน่อยยี่สิบหกเซนติเมตรนะคะ นะคะความยาวเสื้อก็คือเส้นนี้คือเส้น อกก็อยู่ในส่วนของแถวที่ยี่สิบแปดค่ะต่อไปแถวที่ยี่สิบเก้าเราจะมาลดหลักนะคะค่ะแถวนี้คือแถวที่ยี่สิบแปดก็คือ เส้นอกนะคะต่อไปแถวที่ยี่สิบเก้าถึง สามสิบสองเราจะมาลดหลักนะคะก็เดี๋ยวมาเริ่มเลยก็คือแถวอันนี้แถวยี่สิบแปดแถวที่ยี่สิบเก้าลดหลัก จุดใต้รักแร้สองข้างซ้ายขวาโซ่มาหนึ่งนะแล้วก็การเลื่อนห่วงมาก็ทำเหมือนชิ้นหน้าเลยนะคะ ก็คือลดหลักเหมือนชิ้นหน้าตั้งแต่ แถวยี่สิบเก้าถึงสามสิบสองเลยอันนี้เลื่อนหลัก ไปสามหลักนะคะเลื่อนห่วง หนึ่ง สอง สาม อ่ะพอเลื่อนได้สาม เดี๋ยวกันพอจะมีทั้งหมดห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะมาเริ่มที่หลักที่สี่นะคะนับจากฝั่งนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ การปลดไหมตรงนี้เราก็เกี่ยว นะคะเริ่มต้นอย่างนี้เขาจะสวยกว่านะคะ หลุดหลุด ค่ะหลักนี้ เกี่ยวแบบนี้ให้ได้แบบนี้นะคะแล้วก็ถัก หนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้งก็คือเท่ากับโซ่สามก็คือพอหนึ่งคอแหละค่ะนะคะเราได้ตรงนี้คือริมแล้วก็พันหัวเข็มข้ามหนึ่งหลัก มาลงหลักที่สามอันนี้เรานับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะข้ามหลักที่สองอันนี้หนึ่ง สองแล้วก็รวบหลักที่สามก็คือหลักถัดไปสาม แล้วก็สี่ สี่เราลงจังหวะตรงที่เป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ แบบนี้ ค่ะก็รวบสองหลักหนึ่ง สองเข้าด้วยกันหลักนี้ข้ามหลักนี้ใส่หลักนะคะแล้วก็รวบค่ะริมเขาจะได้แบบนี้ส่วนตรงนี้เราจะลงยังไงเราใส่โซ่มาหนึ่ง แล้วก็ลงเม็ดข้าวโพด ข้างนี้นะคะก็คือหนึ่ง สอง สามค่ะ นะคะก็คือจะมีการดัดแปลงแพทเทิร์นนะคะแบบนี้ นะคะสำหรับริมก็ถัก ไปจนถึงริมอีกข้างเลยนะคะ ค่ะหนึ่ง นะคะถักไปจนถึงริมเลยอันนี้ก็ถักตามลายได้เลยค่ะ ค่ะแถวที่ยี่สิบเก้าเรามาถึงริมอีกข้างนะคะลดหลักก็คือเราจะนับหลักนี้เป็นหลักหนึ่งนะคะเราเว้นมาสามนับหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะก็คือให้เหลือสี่หลักสุดท้าย ตรงริมเราก็โซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ตรงนี้ เราก็รวบหลักนี้นะคะหลักลงตรงช่องของเม็ดข้าวโพดเลย รวบหลักนี้หนึ่งแล้วก็ สองนะคะหลักที่สองก็คือตรงที่เราโซ่ตรงเนี้ย นะคะแล้วก็รวบเข้าด้วยกันก็จะเหลือสองหลักหนึ่ง สองตรงนี้แล้วก็พันหัวเข็มข้ามหลักนี้มาจบที่หลักริมตรงนี้นะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะอันนี้เป็นเทคนิคเลยเราพันถ้าเราลงแบบเนี้ยเราไม่ ปลดแบบเนี้ยลายขอบเขาจะตึงเขาจะล้างไปนะคะเวลาจบแถวแนะนำว่า ให้พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเราข้ามแล้วลงหลักนี้ ปลดไหมมีแบบนี้ปลดครั้งที่หนึ่งลอดผ่านหนึ่งครั้งครั้งที่สองลอดผ่านทั้งสองเส้นแล้วก็ปิดท้ายด้วยครั้งที่สามนะคะเขาจะได้มี ยืดหยุ่นนิดนึงเขาจะได้ไม่ตึงมากนะคะเวลาจบสำหรับ เวลาเราลดหลักนะคะก็จะเป็นแบบนี้สำหรับแถวที่ยี่สิบเก้าค่ะ อันนี้จุดเริ่มต้น ค่ะแถวสามสิบเราพลิกกลับถ้าเราเริ่มต้นใหม่เราจะเป็นโซ่สามนะคะก็คือพลิกกลับแล้วเรายังไม่โซ่พลิกกลับแล้วก็ลงช่องโซ่แรก ค่ะ ได้แบบหนึ่ง สอง สามค่ะอันนี้เป็นริมนะคะหลักพอหนึ่งคอข้ามหนึ่งหลักหลักนี้มารวบหลักที่สามกับหลักที่สี่ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะข้ามหลักที่สองลงหลักที่สาม ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มอีกครั้งลงหลักที่สี่ ค่ะ แล้วก็รวบ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ก็คือหลักวิธีการลดก็คือริมพอหนึ่งคอข้ามหนึ่งหลัก แล้วรวบหลักที่สามกับหลักที่สี่ ก็คือเราต้องให้เหลือสี่หลักสุดท้ายนะคะ ตรงริมซ้ายและขวานะ พอต่อไปเราก็ลงตรงนี้โซ่โซ่หนึ่งตามหลักเลยตามแพทเทิร์นเลย แล้วก็ถักไป อันนี้สำหรับแถวที่ สามสิบ ตรงริมนะคะ อันนี้เริ่มต้น เดี๋ยวมาเจอกันตอนจบแถวค่ะ แถวที่ สามสิบเอ็ด เรามาจนถึงริมให้เหลือสี่หลักสุดท้ายนะคะ เรานับนี้หลักที่หนึ่งจากริมนอกนะ หนึ่ง อันนี้สอง และตรงโซ่สาม แล้วก็ตรงกีบเม็ดข้าวโพดสี่นะคะ ก็คือให้เหลือสี่หลักสุดท้าย เราก็ตรงนี้เราก็ต้องใส่โซ่หนึ่ง เราก็ลงรวบหลักนี้ เม็ดข้าวโพดหลักหนึ่ง รวบลงกับหลักช่องโซ่ตรงนี้ หลักที่สอง แล้วก็รวบสองหลักเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ข้ามหลักนี้มาลงหลักริม ค่ะ ก็คือกดตายตัวอยู่แล้วในการลดหลักค่ะ ค่ะ แล้วก็ปลด ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สามค่ะ ก็จะจบสำหรับแถวที่ อ่า ยี่สิบเก้า สามสิบค่ะ แถวที่สามสิบนะคะ ข้างนี้ แล้วก็อันนี้ข้างที่เราเริ่มต้น ค่ะ มาดูแถวที่สามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบเอ็ดลดก็ตรงริมก็ปกติเลย ใส่โซ่ไปสามนะคะ เกี่ยวแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ตรงริมข้าม อันนี้หลักที่หนึ่ง ข้ามหลักที่สอง ลงหลักที่สาม แล้วก็ลงหลักที่สี่ ก็จะมาเจอจังหวะนี้ นะคะ รวบหลักที่สามและสี่เข้าด้วยกัน ค่ะ ก็จะได้ ลักษณะแบบนี้สำหรับแถวที่สามสิบเอ็ดนะคะ แล้วเราก็ลงตรงนี้ ไป ถักตามลายไปจนถึง ริมอีกข้างเลยค่ะ มาดูแถวที่สามสิบสองก็คือแถวสุดท้ายที่เราจะลดนะคะ ก็แถวที่สามสิบสองก็คือ หลักแรกก็เป็นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ข้ามหลักที่สองลง เอ่อ เอ่อ ไม่ข้ามนะคะ ขออภัยก็คือหลักนี้เราจะให้ เราจะให้ลายเขาตรงกับตรงนี้ ให้ลายเขาอยู่ในช่วงจังหวะลาย ลายทึบห้าหลัก เราตรงนี้โซ่สาม แล้วเราก็ หลักที่สองนะคะ รวบ ก็คือรวบหลักนี้กับหลักนี้เข้าด้วยกันค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้แล้วเราก็ ถักไปเลย ค่ะ ค่ะ ถักไปเลยจนถึงริมอีกข้างเลยค่ะ นะคะ แถวที่สามสิบสองก็ถักให้เหลือสองหลักสุดท้ายเหมือนตอนที่เริ่มต้นก็คือเราจะรวบหลักที่หนึ่งตรงนี้กับหลักสองหลักนี้เข้าด้วยกัน แล้วก็พันหัวเข็มลงช่องโซ่นี้ รวบได้มาหนึ่งหลักให้เป็นแบบนี้แล้วก็รวบตรงริมอีกครั้งหนึ่งพันหัวเข็มแล้วก็ลงที่หลักริมนะคะ หลักริมตรงไหนหลักนี้ ค่ะมาแบบนี้ ค่ะก็รวบหลักนี้กับหลักนี้เข้าด้วยกันตรงริม ค่ะก็จะเป็นหลักสุดท้ายที่เราลดสำหรับแถวที่สามสิบสองนะคะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองค่ะริมเขาจะได้แบบนี้นะคะ สำหรับแถวที่สามสิบสอง ค่ะอีกข้างหนึ่งก็คือหลักนี้กับหลักนี้เรารวบ ก็จะเป็นหลักนี้ นะคะที่สามสิบสามค่ะหลักนี้ที่เรารวบ ค่ะเราก็ถักตรงๆลงที่ช่องโซ่นี้ริมหนึ่ง สอง สามค่ะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เขาก็จะสโลปสวยนะคะก็หลักริมหลักที่หนึ่งแล้วก็ลงตามหลักเลยสอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ เราไม่ลดหลักแล้วเราจะถักตามผังเลยแบบนี้นะคะ ถักไปจนถึงริมอีกข้างเลยนะคะ ค่ะแถวที่สามสิบสามถึงริมอีกข้างสอง สองหลักสุดท้ายนะเราก็พันหัวเข็ม ก็เรามาเราก็มาลงหลักนี้เลยนะคะตรงตรงนี้เลย ริมเขาจะได้สวยหลักหลักนอกเนี่ยค่ะหลักนี้ ค่ะหนึ่งสองคือถือเป็นหลักเดียวกันนะคะเราก็มาลงหลัก ตรงนี้เลย เส้นหลักนี้นะคะริมเขาจะได้สวยค่ะ ก็จะเป็นพอหนึ่งคอ แบบนี้ นะคะหลักตรงนี้เราก็จะได้ห้าหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะต่อไปนี้เราก็จะถักแบบตรงๆเลยนะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสี่ถึงสี่สิบหกก็จะถักเหมือนแถวสามสามนะคะถักตรงๆริมซ้ายขวาสองข้างถักตรงๆแล้วตัวลายเราก็ถักตามลายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ แถวที่สี่สิบหกนะคะสำหรับชิ้นหลังค่ะค่ะด้านหลังนะคะก็ถักเสร็จทั้งหมดถึงแถวนี้คือแถวที่สี่สิบเจ็ดก็คือตัวทั้งหมดนะมีสี่สิบแปดแถวต่อไปแถวที่สี่สิบแปดเราจะถักตั้งแต่จุดนี้ มาจนถึงหลักนี้นะคะ ทั้งสองข้างซ้ายขวาตรงกลางเราก็ปล่อยลอยไว้เลยนะคะ นะคะตรงนี้อันนี้คือแถว ชิ้นหลังเนาะก็คือตั้งแต่แถวยี่สิบเก้าแล้วลดถึงแถวที่สาม ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองถึงแถวสามสิบสองแถวสามสิบสามไปจนถึงแถวตรงนี้แถวที่สี่สิบเจ็ดแล้วก็แถวที่สี่สิบแปดเราจะถักถึงแค่ตรงนี้จากนี้ถึงนี่นะคะ เทคนิควิธีการต่อไหมโดยที่ไม่ต้องขึ้นโซ่นะ ก็คือเราปลายไหมด้านสั้นอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ขึ้นโซ่แบบพอหนึ่งคอ แล้วก็ลงหลักแรกตรงช่องโซ่ สาวไหมขึ้นมาให้มีสามห่วงในเข็มแบบนี้ ก็ปลดพันหัวเข็มลอดผ่านสองครั้งครั้งที่หนึ่งค่ะ ก็จะมีสองห่วงในเข็ม มืออีกข้างก็จับไหมไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลอดผ่านสองครั้งครั้งที่สอง เราก็จะได้หลักสวยๆกว่าที่เราขึ้นเป็นโซ่นะคะ พอหลักต่อไปเราก็ ถักตามลายในในแบบก็จะเป็นลายพอหนึ่งคอนะคะ ก็ปลายไหมเราค่อยมาเก็บทีเดียวได้ค่ะนะคะ แบบนี้ ค่ะชิ้นหลังแถวที่ สี่สิบแปด เราจะถักแค่จำนวนริมตรงนี้หลักทึบมาจนถึงอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะได้แค่นี้ ส่วนตรงนี้เราก็ปล่อยลอยไว้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเราต่อไหม ต่อไหมขึ้นมาแล้วก็เริ่มจากหลักนี้ไปจนถึงริมนะคะสำหรับชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาเชื่อมหัวไหล่แล้วก็ตะเข็บข้างค่ะ นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการสอยนะคะ การจะสอยด้วยเข็มโครเชต์นะ หัวเข็มก็ สองจุดห้า มิลค่ะ ตัวเดียวกับที่ถักเสื้อนะคะ หรือว่าใครจะสะดวกเป็นเข็มมือก็ได้นะคะ อันนี้คือด้านผิดค่ะ อันนี้เราจะเชื่อมหัวไหล่ก่อนค่ะ แล้วก็มาตามด้วยตะเข็บด้านข้าง ค่ะ ก็คือวิธีการเชื่อม นะคะ ก็คือเชื่อมหัวไหล่ก่อน ก็คือให้เราวางตำแหน่งตัวเสื้อด้านหลัง อันนี้ด้านหลังให้วางด้านถูก อันนี้คือด้านถูกค่ะ แล้วด้านหน้า เราก็วางด้าน ด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ ให้ดูลายเนี่ย อ่ะ อันนี้ด้านผิด ของด้านหน้าฝั่งนี้คือด้านถูก อันนี้ก็ด้านถูก ให้ด้านถูกกับด้านถูกชนกันค่ะ ค่ะ วิธีวางก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เราก็สอยติดกันเลย นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นโซ่หนึ่ง ถักโซ่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ข้างนี้ เราก็ สาวเข็ม ได้อยู่ในเข็มอยู่นะคะ แล้วก็มาลงที่หลักแรกฝั่งนี้ การจะเกี่ยวสองหลักเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็มาลงหลักแรกอีกฝั่งนี้ ค่ะ แล้วก็สาวใหม่ขึ้นมา ผ่านทั้งสองหลัก ทั้งสองข้าง ก็จะได้สอง สองห่วงในเข็ม หลักแรกการจะควักธรรมดาค่ะ นะคะ วิธีสอยถ้าใครติดตามวิดีโอของการก็จะเห็นวิธีสอยแบบ ทั่วไปก็คือเราก็ลงหลัก ต่อไปได้เลยแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ก็คือแบบ แบบปกติทั่วไปเลยลงทุกหลักแบบนี้เลยนะคะ อันเนี้ยแบบนี้ ค่ะแต่รอบนี้เดี๋ยวการจะเพิ่มวิธีอื่นให้นะคะแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวการจะเพิ่มวิธีอื่นก็คือเราจะสอยสองรอบนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ สอยในแบบของการนะคะแบบนี้เดี๋ยวกันเป็นวิธีที่การเพิ่มเติมให้ หลักแรกเราควักธรรมดานะทั้งสองครั้งหลักที่สองให้เกี่ยวเฉพาะเส้นในมันจะมีสองเส้นตรงนี้นะคะเราเกี่ยวเส้นในตรงนี้ หนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ไหมอยู่แบบนี้ เกี่ยวเส้นในนะคะแล้วก็เลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วง ค่ะแล้วก็หลักต่อไปก็เกี่ยวเส้นในนะคะเส้นเดียวนะเส้นตรงใน แล้วก็เลื่อนห่วง พอเราเกี่ยวจะเห็นว่าหลักตรงเนี้ย จะมีด้านเส้นนอกที่เราไม่ได้เกี่ยวเนี่ยเราจะมาเกี่ยวอีกรอบนึงนะคะ ก็คือเราจะเกี่ยวสองรอบค่ะ รอบแรกเส้นในแล้วก็รอบที่สองเส้นนอกนะคะแบบนี้ ค่ะ เกี่ยว เลื่อนห่วงนะคะจนจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะรอบแรกมาจนเหลือหลักสุดท้ายค่ะ หลักสุดท้ายก็ริมตรงนี้ก็ให้เป็นควักธรรมดานะคะลงสองเส้นหลักสุดท้าย แล้วก็อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ ค่ะหลักนี้หลักสุดท้าย เกี่ยว หลักมุมซ้ายขวาเราจะ ถักควักธรรมดา นะคะไม่ได้เลื่อนห่วงแบบนี้นะคะก็จะจบเดี๋ยวเกี่ยว ก็เป็นโซ่ขึ้นมาก็จะจบสำหรับ รอบแรกนะคะก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเห็นว่าด้านข้างก็จะเป็นสัน นะคะสันตรงนี้เราจะเกี่ยวอีกรอบหนึ่งก็คือเดี๋ยวกันให้ดู ข้างด้านด้านถูกนะคะหรือว่าใครจะใช้แบบนี้ก็ได้ไม่ต้องเกี่ยว รอบที่สองก็ได้นะคะแต่เพื่อความแข็งแรงนะคะเดี๋ยวการจะสอยรอบที่สองให้ดูค่ะ รอบที่สองตรงนี้เราโซ่หนึ่งเนาะจบเราควักธรรมดา จุดริมแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็เราพลิกกลับค่ะพอพลิกกลับจะเห็นสันหลักที่สอง นะคะ หลักที่หนึ่งเราควักธรรมดาหลักที่สองเขาจะมีสันเห็นไหมคะเราก็เกี่ยว เกี่ยวสันหลักที่สองก็จะมี เดี๋ยวนะคะได้หนึ่งแล้วก็สองเนี่ยค่ะสันหลักที่สองตรงนี้ ค่ะเกี่ยว ไหมก็ยังอยู่ในใน ในเข็มอยู่นะคะแล้วก็หลักที่สอง ค่ะเดี๋ยวต้องดู หนึ่งอันนี้หลักที่สองค่ะ ค่ะหลักนี้ ค่ะใช่ไหมหลัก อ่ะค่ะใช่ค่ะก็จะมีสามห่วงในเข็มเกี่ยวแล้วเราก็เลื่อนห่วง ผ่านทั้งหมดเลยก็จะเป็นเลื่อนห่วง แล้วก็หลักต่อไปเราก็มาลง อันนี้ก็ค่อนข้างจะ หายากนิดนึงนะคะตรงนี้ เพราะว่าด้ายสีดำค่ะก็ให้มีสามห่วงในเข็มแบบนี้แล้วก็สาวขึ้นมาเลยเลื่อนเลื่อนห่วงค่ะ ค่ะแล้วก็หลักถัดไป ค่ะฝั่งนี้ก็หลักถัดไป ค่ะก็จะมีสามห่วงในเข็มแบบนี้แล้วก็เลื่อนห่วงค่ะ ค่ะแล้วก็ทำหลักถัดไปได้เลย นะคะ อันนี้เราจะเห็นนี่เกี่ยว หลักนี้ แล้วถักรอบที่สองเหลือจนหลักสุดท้ายนะคะก็คือหลักที่สองที่เราจะเกี่ยวคือหลักสุดท้ายก็คือหลักนี้ ฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่ง หลักที่สองก็คือหลักนี้ นะคะก็จะจบ ค่ะ สำหรับเลื่อนห่วงแล้วทีนี้เขาจะเหลือหลักริม นะคะพอจบตรงนี้เราก็ลงหาช่องลงตรงนี้ อีกรอบหนึ่ง นะคะหลักแรก ริมแรกค่ะตรงนี้แล้วก็เลื่อนห่วง แล้วก็จบสำหรับ เชื่อมหัวไหล่ค่ะนะคะก็คือเป็นการเชื่อมสองรอบค่ะ อันนี้คือด้านผิดนะคะก็คือแข็งแรงมาก นะคะแล้วก็ให้ดูด้านถูก ด้านถูกเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะก็คือสัน ค่ะ เสร็จก็เสร็จทั้งสองข้างนะคะ ค่ะต่อไปก็มาดูวิธีการสอยตะเข็บ ด้านข้างค่ะก็มาเชื่อมตะเข็บด้านข้างก็เริ่มตั้งแต่ชายเสื้อนะคะขึ้นไปจนถึงจุดใต้รักแร้ ค่ะก็ เริ่มริมตรงริมนะคะเข็ม ทิ่มลงสองหลักแบบนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ให้ดู ข้างหนึ่งค่ะก็สองหลักเหมือนกัน ค่ะก็จะได้ แบบนี้ ค่ะ แล้วหลักแรกก็คือเราจะเห็นจำนวนแถวนะคะเนี่ยแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สาม เราจะลงหลักแถวละสองครั้ง ก็คือจะเห็นนะคะตรงเนี้ย ตอนที่การขึ้นริมที่ว่าควักธรรมดาเนี่ยค่ะเกี่ยวสองเส้น ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้เขาจะเจอกันพอดีก็เกี่ยวทีละสองเส้น ก็คือสรุปหลักแรกอะค่ะทั้ง ทั้งเข็มเขาจะมีตรงนี้สองตรงนี้สองแล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งก็เป็นห้า นะคะ อ่า เป็นห้าหลักตรงนี้แล้วเราก็ ควักธรรมดานะคะตัวนี้เป็นทักควักธรรมดาเลยง่ายดีนะคะพอหลักที่สองก็จะดูยากหน่อย หลักที่สองเราก็เกี่ยวเส้นในหรือว่า เส้นในตรงนี้ ค่ะ เส้นในตรงเนี้ยค่ะหลักที่สองหลักที่สองเกี่ยวแค่เส้นเดียวนะคะก็คือ เส้นในซ้ายขวาแล้วก็ในเข็มอีกก็จะเป็นสาม สามห่วงนะคะแล้วก็ควักธรรมดาค่ะจะจบสำหรับแถวที่หนึ่งเราก็มาแถวที่สองก็ทำซ้ำเหมือนเดิมก็คือจะเห็นตรงนี้ เกี่ยว เพราะว่าเราขึ้นริมไว้แบบ แบบควักธรรมดาฝั่งนี้ก็เกี่ยวนะคะหลักแรกจะหนาหน่อย ได้แบบนี้ควักธรรมดา แล้วหลักที่สอง ก็เห็นเกี่ยวเส้นใน ค่ะ ตรงนี้เราก็เกี่ยว เส้นใน นะคะ ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะถักไปจนถึงจุดใต้รักแร้เลย ก็พยายามให้แถวเข้าตรงกันนะคะ อ่ะอันนี้การให้ดู ข้างที่ผิดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ให้ดูฝั่งนี้เลยนะคะฝั่ง ฝั่งที่ทำเสร็จแล้ว ก็คือตะเข็บด้านข้างเนี่ยค่ะ อันนี้คือด้านผิดเขาจะได้เป็นสันแบบนี้นะคะ เป็นสันเพราะว่าเราควักธรรมดาค่ะ อันนี้ตรงริม ตรงจุดใต้รักแร้นะคะตรงนี้ ก็ให้ดูด้าน ที่เป็นด้าน ด้านถูกด้านถูกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ นะคะเดี๋ยวสอยให้เสร็จ ค่ะด้านนี้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ